คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปเลขชุด 2 ตัวล่าง 25 ประตู สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกันสำหรับคลิปนี้จะแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นเลขเด่นปักหลัก 10 ล่างเข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกัน ส่วนที่ 2 จะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ส่วนที่ 3 จะจับเลขเด่นปักหลัก 10 ล่าง เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง ก็จะทำให้เราได้เลขชุด 2 ตัวล่าง 25 ประตู เข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเลขเด่นปักหลัก 10 ล่างเข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกันสำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 1 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 5 และบวกด้วยแถวที่ 19 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 ล่าง ตัวที่ 1 บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 ล่างตัวที่ 2 บวกด้วย 3 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 ล่างตัวที่ 3 บวกด้วย 6 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 ล่างตัวที่ 4 บวกด้วย 7 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 ล่างตัวที่ 5 มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 5 เป็น 13 13 บวก 1 เป็น 14 ก็จะได้เลขเด่น 4 14 บวก 2 เป็น 16 ก็จะได้เลขเด่น 6 14 บวก 3 เป็น 17 ก็จะได้เลขเด่น 7 14 บวก 6 เป็น 20 ก็จะได้เลขเด่น 0 14 บวก 7 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ออก 6 7 ก็เข้าเลข 6 เข้าปักหลัก 10 ล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก 2 ตัวล่าง 09 ก็เข้าเลข 0 เข้าปากหลัก 10 ล่าง เป็นงวดที่ 12 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรนี้ เราจะได้เลขเด่นปากหลัก 10 ล่างงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 6 บวก 6 เป็น 12 12 บวก 0 เป็น 12 12 บวก 6 เป็น 18 18 บวก 0 เป็น 18 ก็จะได้เลขเด่น 8 18 บวก 2 เป็น 20 ก็จะได้เลขเด่น 0 18 บวก 3 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 18 บวก 6 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 18 บวก 7 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 ต่อไปเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกันสำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 12 บวกด้วยแถวที่ 17 และบวกด้วยแถวที่ 18 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่ 1 บวกด้วย 3 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่ 2 บวกด้วย 5 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่ 3 บวกด้วย 7 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่ 4 บวกด้วย 9 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างตัวที่ 5 มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 16 บวก 0 เป็น 16 16 บวก 8 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 24 บวก 3 เป็น 27 ก็จะได้เลขเด่น 7 24 บวก 5 เป็น 29 ก็จะได้เลขเด่น 9 24 บวก 7 เป็น 31 ก็จะได้เลขเด่น 1 24 บวก 9 เป็น 33 ก็จะได้เลขเด่น 3 เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ออก 6 7 ก็เข้าเลข 7 เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก 2 ตัวล่าง 09 ก็เข้าเลข 9 เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 12 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรนี้ เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 0 บวก 3 เป็น 3 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 4 เป็น 11 11 บวก 3 เป็น 14 ก็จะได้เลขเด่น 4 14 บวก 3 เป็น 17 ก็จะได้เลขเด่น 7 14 บวก 5 เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 14 บวก 7 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 14 บวก 9 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 ต่อไปผมจะจับเลขเด่นปักหลัก10ล่างที่ได้จากส่วนแรก เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างที่ได้มาจากส่วนที่2ก็จะทำให้เราได้เลขชุด2ตัวล่าง 25 ประตูมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่ 1 0 1 ตัวที่ 2 0 3 ตัวที่ 3 0 4 ตัวที่ 4 0 7 ตัวที่ 5 0 9 ตัวที่ 6 1 1 ตัวที่ 7 1 3 ตัวที่ 8 1 4 ตัวที่ 9 1 7 ตัวที่ 10 1 9 ตัวที่ 11 4 1 ตัวที่ 12 4 3 ตัวที่ 13 4 4 ตัวที่ 14 4 7 ตัวที่ 15 4 9 ตัวที่ 16 5 1 ตัวที่ 17 5 3 ตัวที่ 18 5 4 ตัวที่ 19 5 7 ตัวที่ 20 5 9 ตัวที่ 21 8 1 ตัวที่ 22 8 3 ตัวที่ 23 8 4 ตัวที่ 24 8 7 ตัวที่ 25 8 9 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับงวดนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ